Where are you going today?
We are going to กาดหลวง
กาดหลวง Yes. How old are you?
ไม่ต้องตอบคำถามไป
Yeah, just answer me. How old are you?
11 years old.
No, English.
11.
11 years old. Emma, how old are you?
เอาป๊ารถขยับไปข้างหน้าแล้ว
3. Esther, how old are you?
4.
No, English.
40.
14. Oh, I have to go. Today we will going to Kat Luang Market. As Chiang Mai people know Kat Luang, but the official name is Talat Ton Lam Yai and Talat Varoros. Esther 14 years old and David 11 years old.
เดวิดอยากไปซื้อรูบิกเฉย
And Emma 4 years old, but they don't know Kat Luang.
I didn't say.
<laughs>
I didn't say.
<laughs>
I know.
So today we gonna go to learn about Kat Luang and shopping, buy something. Okay, David?
ช้อปปิ้งรูบิก
He's very excited.
He's very excited. Okay, so just go.
นี่คือแม่น้ำปิงนะคะ เรากำลังข้ามแม่น้ำปิงไป อ๋อ แล้วก็กาดหลวงน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
สะพานนครพิงค์ กาดหลวงอยู่ฝั่งโน้น
กาดหลวงอยู่ทางโน้นนะคะ
นี่ไงที่บอกว่ามาขอวีซ่า
จอดนั่นแล้วพวกเองเดินขึ้นไป
นี่สะพานนครพิงค์
อู้ทำไมที่นี่สวยมาก
นี่เหรอกาดหลวง
รถสีขาวไปสันกำแพง
ไม่ดูเก่าจังเลย
ก็นี่เป็นลักษณะหนึ่งของกาดหลวงนะครับ ก็คือเขาจะสร้างที่สำหรับจอดรถเนี่ยเขาจะมีเป็นชั้นๆ ฝั่งนี้เห็นไหมฮะ มอไซค์จอดเพียบเลย อันนี้ก็รถยนต์ ก็เขาก็คิดเป็นรายชั่วโมงไป นานละเราไม่ได้มา ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ชั่วโมงเท่าไหร่ วันนี้พาเด็กๆมาศึกษาตั้งแต่เกิด ไม่รู้ว่ากาดหลวงเป็นยังไง วันนี้ก็เลยพามาดูว่ากาดหลวงเป็นยังไง ก่อนจะไปช้อปปิ้งดูอะไรนะครับ ก็จะแวะเข้าห้องน้ำก่อน ที่กาดหลวงก็จะมีห้องน้ำบริการนะครับ ครั้งละ 3 บาท ลักษณะพิเศษของกาดหลวงก็คือมีทุกอย่างนะครับที่เราต้องการอยู่ที่นี่ มีทั้งเสื้อผ้าอาหารแห้ง อันนี้เป็นชั้นหนึ่งก็ของฝากนะครับจากเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นร้านแบบเมืองๆของกินจะอยู่ฝั่งนี้ พวกอาหารสดนะครับ ผักปลาล้าปูปลาอะไรนะฮะ มีทุกอย่าง อันนี้เป็นแบบเมืองเมือง เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้น2ครับ ชั้น2จะเป็นเสื้อผ้า ฝั่งนี้เป็นตลาดวรรส ฝั่งนี้เป็นตลาดต้นลำไย ก็จะมีสะพานเชื่อม วันนี้มาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อของกิน แล้วคนนี้มาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อรูบิด นี้ย่านไชน่าทาวน์เชียงใหม่นะครับเนี่ย กาดหลวงดีๆนี่เอง แล้วเราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ข้างบนก็เป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ายา ส่วนชั้นล่างก็เป็นของฝากของกินจากเชียงใหม่ มีทั้งกุนเชียง มีแหนม มีอะไรเยอะแยะ ถ้าใครมาถึงเชียงใหม่แล้วไม่มากาดหลวง หรือว่าตลาดต้นลำไย ตลาดวรรสอะไรเงี้ย ถือว่าพลาดอย่างแรงครับ ที่นี่จะมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนที่อื่น มีทุกอย่าง แล้วก็ราคาถูกด้วย
ก๋วยเตี๋ยวนี่มันเต็มออนบ่ได้เลยไง
ถ้าใครไม่แน่ใจว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ คุณยายก็มี ตัวอย่างให้ชิมฮะว่าหวานไหมเค็มไหมชอบหรือเปล่า
เย้ได้ปากออกมาละ
เอ้ยดูมันทำตัว
โอเคไปฉันกำลังเล่นอยู่นะ
อ๋อฉันก็เล่นเหมือนกัน